ว่า
เบิ่ง
ปลาเยอะแน่เลยว่ะ ห้าวไหม
อะไร
ห้าวไหม
ห้าวอะไรมึงวะ
ห้าวไหม
เอ้ามึงทำไมมานักเลงใส่เพื่อนฝูงอย่างนี้วะ
กูไม่ได้นักเลงกูถามว่ามึงห้าวไหม มึงจะห้าวไหม กูไม่ได้นักเลง
กูไม่ห้าว
กูไม่น่าเอามึงมา ลงปลาด้วยเลย มึงห้าวไหม
กูไม่เคยไปนักเลงใส่ใคร มาฆ่านี่ไหม มาถามหาวบ่หาวบ่กูบ่หาว
ห้าวไหมห้าวไหมเอาดีๆห้าวไหม
บ่หาว กูไม่เคยนักเลงใส่มึงนี่
กูไม่ได้ว่านักเลงกูถามว่ามึงจะให้กูห้าวปลาขึ้นไปไหม
อ๋อหาวแห
เออ
เออมันก็หาวขึ้นมา
เออแค่นั้นนักเลงนักเลงอะไรของมึง
ไม่รู้ว่าห้าวไหมห้าวไหมกูเจอกูขึ้นเลยนะหัวกูขึ้นเลยนะ
นักเลงจัดไอ้สัตว์เอ้ย